เอาละฮะและในคลิปนี้เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟ test beta กันอีกหนึ่งรอบครับ โดยเราจะ test ความสามารถของ Richard Sterling หรือว่าเจ้าอัศวิน กับการที่จะต้องไปเจอกับ hunter แต่ละตัวละคร เขาสามารถต่อกรได้มากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวในคลิปนี้จะมีคำตอบทั้งหมดเลยฮะ และในวันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกจะมาแนะนำกับ Richman Shop โน หนึ่ง เรื่องการเติมเกม เติมเกม iDentity V ในราคาถูกผ่อนได้มีเงินคืน กระดุมแดงเข้าไว เติมเกมผ่านเว็บรับ Richman Coin นำไปเป็นส่วนลดได้ หรืออยากผ่อนจ่ายก็ทำได้นานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเค และตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ สิ่งที่เราจะทำการทดสอบกันในวันนี้ นั่นก็คือจะให้ทางด้านของตัวอัศวินหรือ Richard Sterling ทำการเปิดเกราะฮะ แล้วก็จะให้ทางด้านของ hunter แต่ละตัวใช้ skill ความสามารถส่วนตัวในการโจมตีครับ เราจะมาดูว่าทางด้านของเกราะเนี่ยสามารถป้องกัน damage ได้ไหม ลดทอน damage ได้เท่าไหร่ฮะ แต่ถ้าเกิดการโจมตีแบบธรรมดานั้นมันจะกัน damage ได้อยู่ที่ ยี่สิบห้า หน่วย ดังนั้นตัวละคร hunter ตัวไหนที่เป็นการโจมตีแบบธรรมดา ผมอาจจะไม่ได้ดึงมาทำการรีวิว จะหยิบมาให้ทุกคนได้ดูเฉพาะตัวละครที่มีความสามารถประจำตัวในการสร้าง damage ได้นั่นเองครับ เริ่มต้นเรามาดูกันที่ตัวละครแรกกันเลยฮะนั่นคือเฮลเบอร์หรือว่าเจ้าลีโอนะฮะเมื่อมีการวางหุ่นหรือตุ๊กตาลงมา จากนั้นใส่ลูกไฟแห่งความโกรธให้ตุ๊กตาแล้ว เวลาตุ๊กตาโจมตีจะสร้าง damage อยู่ที่ ห้าสิบ หน่วย แต่ถ้าเกิดทางด้านของอัศวินเปิดโล่ป้องกันจะสามารถซับ damage ได้อยู่ที่ ยี่สิบห้า หน่วยครับเช่นเดียวกับร่างลาวาที่ทางด้านของเฮลเบอร์สามารถปล่อยออกมาได้ แต่ถ้าเกิดทางด้านของอัศวินมีการเปิดโล่มีการเปิดเกราะก็จะสามารถซับ damage ได้อยู่ที่ ยี่สิบห้า หน่วยครับไปกันต่อกับตัวละครที่ สอง อย่างเจ้าโจ๊กเกอร์หรือสไมลี่เฟซครับ เมื่อมีการพุ่งจรวดเข้ามา และทางด้านของตัวอัศวินสามารถเปิดโล่ได้ทันเวลา ก็จะสามารถซับ damage ได้อยู่ที่ ยี่สิบห้า หน่วยเช่นเดียวกัน ไปกันต่ออย่างรวดเร็วกับตัวละครที่ สาม อย่างตัว Gamekeeper หรือว่าผู้คุมเกมนั่นเองครับ เมื่อเขามีการปลดล็อก skill แล้ว เวลาเหวี่ยงแส้โดนทางด้านของ survivor จะสร้าง damage ยี่สิบห้า หน่วย แต่เมื่ออัศวินเปิดโล่จะสามารถป้องกัน damage ในส่วนนี้ได้ฮะไปกันต่อกับตัวละครที่ สี่ อย่างแจ็คเดอะริปเปอร์ฮะ ตัวนี้มีหลายคนถามมาค่อนข้างเยอะว่าหมอเนี่ยจะสามารถโจมตีทางด้านของอัศวินได้ไหมในกรณีที่มีการเปิดโล่อยู่ ก็ต้องบอกเลยว่าโล่ของอัศวินนั้นสามารถซับ damage ได้อยู่ที่ ยี่สิบห้า หน่วยฮะเราไปดูกันต่อกับตัวละครที่ ห้า อย่าง survivor หรือเจ้าปีศาจแมงมุมครับ ในกรณีที่ทางด้านของเจ้าปีศาจแมงมุมมีการปลดล็อก skill เขาสามารถยิงใยใส่ทางด้านของตัวผู้รอดชีวิตได้ และจะสร้าง damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย ซึ่งถ้าเกิดทางด้านของอัศวินมีการเปิดโล่ขึ้นมา damage ในส่วนนี้จะไม่เกิดขึ้นครับ เราไปดูกันต่อกับตัวละครที่ หก นั่นก็คือโปรโตกราเฟอร์หรือว่าเจ้าโจเซฟนั่นเอง ปกติแล้วโจเซฟจะทำการโจมตีอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ถ้าเกิดทางด้านของอัศวินมีการเปิดโล่ขึ้นมา damage ที่จะได้รับก็จะได้รับเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เราไปดูกันต่อกับตัวละครที่ เจ็ด อย่างแมสไอหรือว่าลุงสถาปนิกครับทางด้านของตัวอัศวินเนี่ยมีการเปิดโล่อะไรเรียบร้อยแล้ว พอทางด้านของลุงแมสไอสร้างกำแพงขึ้นมาปกติจะสร้าง damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราจะเห็นได้เลยว่าโล่ของอัศวินไม่สามารถป้องกันกำแพงของลุงขี้เมาได้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกหนึ่ง step ฮะ เมื่อแมทไอมีการสร้างกำแพงเอาไว้ ถ้าเกิด survivor ทำการกระโดดข้ามเนี่ย จะโดน damage อยู่ที่ ห้าสิบ หน่วย ผมจะให้อัศวินทำการเรียกโล่ขึ้นมาก่อน จากนั้นก็กระโดดข้ามไป เพื่อนๆจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่ายังคงโดน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ดังนั้นสรุปได้ว่าโล่ของอัศวินไม่สามารถป้องกัน damage จากกำแพงแมทไอได้ครับเราไปกันต่อกับตัวละครที่ แปด อย่างเจ้าปลาหมึกยักษ์ฮะ เมื่อทางด้านของตัวอัศวินทำการเรียกโล่ขึ้นมา และโดนหนวดปลาหมึกโจมตี จะสามารถซับ damage หรือว่าป้องกัน damage ได้ ยี่สิบห้า หน่วยครับเราไปดูกันต่อกับตัวละครที่ เก้า อย่าง X-Boy หรือว่าเด็กขี้แยฮะ เมื่อมีการปลูกต้นไม้เอาไว้ และเรียกลูกไฟทำการโจมตีทางด้านของอัศวิน ถ้าเกิดอัศวินมีการเรียกโล่มาป้องกันแล้วก็จะสามารถซับ damage ได้อยู่ที่ ยี่สิบห้า หน่วยครับ ไปกันต่อกับตัวละครเจ้ากิ้งก่าครับ เมื่อทางด้านของอัศวินมีการเปิดโล่ป้องกันขึ้นมา หากโดนทางด้านของเจ้ากิ้งก่ากระโดดทับลงมาแล้วก็จะสามารถซับ damage ได้อีก ยี่สิบห้า หน่วยครับไปดูกันต่อกับตัวละครที่ สิบฮะอย่างกาทวิซิกหรือว่าเจ้าบอลบอลเมื่อมีการวางระเบิดหรือว่า time bomb ลงมาเนี่ยถ้าเกิดทางด้านของตัวอัศวินมีการเรียกโล่มาป้องกัน damage ได้ทันเวลา ก็จะสามารถป้องกัน damage ยี่สิบห้า หน่วยจากลูกระเบิดบอลบอลได้ครับ ไปดูกันต่อกับตัวละครที่ สิบเอ็ด อย่างเจ้าไวโอลีนั่นเองฮะก็เมื่อทางด้านของตัวอัศวิน มีการเรียกโล่ป้องกันขึ้นมาแล้วก็หากโดนเส้นเสียงของตัวไวโอลินเข้าไป ก็จะสามารถซับ damage ได้อยู่ที่ ยี่สิบห้า หน่วย รวมถึงการยิงเส้นเสียงของเจ้าไวโอลินด้วย หากทางด้านของอัศวินมีการเรียกโล่ขึ้นมาได้ทันเวลาแล้วก็ก็จะสามารถซับ damage ได้เช่นเดียวกันละฮะเราไปดูกันต่อกับสเกลเจอร์หรือว่ากาลาเทียครับก็จะ feel คล้ายๆกับบอลบอลเลยฮะหากทางด้านของอัศวินสามารถเรียกโล่ป้องกันมากัน damage ได้ทันเวลาก็จะป้องกัน damage ในการโดนรูปปั้นกระแทกได้หนึ่งครั้งหรือว่า ยี่สิบห้า หน่วยนั่นเองครับเราไปดูกันต่อกับตัวละคร Undead ฮะเดี๋ยวผมจะ test ด้วยกัน สอง step นะ step แรกก็คือจะทำการเปิดโล่ให้อัศวินก่อน แล้วก็ให้ Undead ทำการพุ่งชน ซึ่งเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าอัศวินสามารถซับ damage ได้ ยี่สิบห้า หน่วย หรือว่าเจ็บแค่ ยี่สิบห้า แค่นั้นเองฮะส่วนอีกหนึ่ง step ที่เราจะทำการ test ก็คือให้ Undead ทำการชาร์จแล้วก็ตีให้เกินขีดครับผมโล่ของอัศวินนั้นก็จะสามารถซับ damage ยี่สิบห้า หน่วยได้เช่นเดียวกันครับเราไปกันต่อกับตัวละครที่ สิบห้า อย่าง The Breaking Wheel หรือว่าเจ้าล้อแตกครับ ผมทำการทดสอบโดยการที่ให้ตัวละครนั้นติดเข็มติดเพียสอยู่ สาม เข็มด้วยกัน จากนั้นก็เรียกโล่ขึ้นมาครับ เมื่อทางด้านของตัว The Breaking Wheel ทำการดีดนิ้วหรือว่า Possibility เนี่ย เราจะได้รับ damage เพียงแค่ ห้าสิบ หน่วย หรือสามารถป้องกัน damage ได้อยู่ที่ ยี่สิบห้า หน่วยครับเราไปดูกันต่อกับตัวละครที่ สิบหก อย่างไนแอดหรือว่าพายน้ำน้องเก๋คนสวยของเรานั่นเองครับ เมื่อมีการเรียกโล่ขึ้นมาของอัศวิน richard sterling ครับ เขาสามารถป้องกันหรือว่าซับ damage ยี่สิบห้า หน่วย จากการโดนโป๊ะน้ำของน้องเกได้ด้วยฮะ แล้วไปดูกันต่อกับตัวละครที่ สิบเจ็ด แล้วอย่างแว็กอาร์ติสครับสำหรับแว็กอาร์ติสเนี่ยใครที่เล่นอัศวินผมไม่ค่อยแนะนำให้ทำการเรียกโล่สักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าเมื่อทางด้านของตัวแว็กอาร์ติสเขาจ่ายแว็กออกมาหรือว่าการจ่าย skill Sputter เนี่ยมันจะเป็นการเคลียร์โล่ค่อนข้างจะเร็วมากๆแล้วโอกาสในการป้องกัน damage จาก Molten Wax เนี่ยมันค่อนข้างจะยากมากๆเลยนั่นเองซึ่งถ้าพูดตามตรงว่าโล่ของอัศวินสามารถป้องกัน damage ยี่สิบห้า หน่วยจากแว็กอาร์ติสได้ไหมจริงๆมันกันได้นะแต่จังหวะมันต้องเป๊ะจริงๆฮะส่วนตัวผมคิดว่าไปเลือกการที่ hunter จะใช้ skill น่าจะดีกว่านั่นเองครับ แล้วไปดูกันต่อกับตัวละครเสมียนหรือว่าเคิร์กนั่นเองครับเราจะทำการทดสอบเปิดโล่แล้วให้ทางด้านของตัวเคิร์กมีการเปิดร่างเงาในการโจมตีขึ้นมาซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสามารถป้องกันการโจมตีจากเคิร์กหรือว่าเสมียนได้ครับและตัวละครต่อไปนั่นคือปุโรหิตหรือว่าเฮอร์มิตนั่นเองฮะปกติแล้วทางด้านของเฮอร์มิตจะทำการโจมตีหนึ่งครั้งเนี่ยสร้าง damage อยู่ที่ หกสิบ หน่วยแต่ถ้าเกิดสมมติอัศวินเปิดโล่ป้องกันและโดนเฮอร์มิตทำการโจมตีเขาจะโดน damage เพียงแค่ สามสิบห้า หน่วยเท่านั้นครับเท่ากับว่าถ้าเกิดอัศวินเปิดโล่ได้ทันเวลาเขาจะโดนตีสองครั้งและยังไม่ล้มลงไปนอนอยู่กับพื้นฮะแต่มันก็มีส่วนหนึ่งที่ทุกคนควรจะต้องรู้กันเอาไว้ก็คือทางด้านของตัวเกราะหรือโล่ป้องกันของอัศวินนั้นไม่สามารถป้องกัน damage จากการแชร์แผลจากเพื่อนร่วมทีมที่มีกระแสไฟฟ้าเดียวกันได้ครับตัวละครที่ ยี่สิบ กันแล้วฮะนั่นก็คือฟูสโกหรือว่าหน้าเนื้อใจเสือนั่นเองเวลาเขาปาทางด้านของตัว pickaxe ออกมาและดึงกลับจะเรียก damage ได้ ยี่สิบห้า หน่วยแต่ถ้าเกิดมีการเปิดโล่ป้องกันแล้วก็อัศวินสามารถป้องกัน damage ในส่วนนี้ได้ครับเดินทางมาถึงตัวละครที่ ยี่สิบเอ็ด และถือว่าเป็นตัวละครสุดท้ายที่เราจะทำการทดสอบแล้วนั่นก็คือเจ้าแกะขาเป๋นั่นเองครับหากทางด้านของตัวอัศวินทำการเปิดโล่ป้องกันและถูกโจมตีนอกกรงโอบล้อมเขาจะสามารถรับ damage ได้ ยี่สิบห้า หน่วยเท่ากับว่าเขาจะไม่มีอาการบาดเจ็บแต่ถ้าเกิดสมมติว่าโดนโจมตีในกรงโอบล้อมนั้นเขาก็จะได้รับ damage มาเพียงแค่ ยี่สิบห้า หน่วยเท่านั้นแหละครับและนี่ก็คือการทดสอบเกราะของอัศวินกับ hunter ทั้ง ยี่สิบเอ็ด ตัวละครครับที่คิดว่าจะมีข้อได้เปรียบแล้วก็ข้อเสียเปรียบกันใครยังไม่ได้ดูความสามารถเกี่ยวกับ richard sterling เนี่ยสามารถไปดูในคลิปของช่องเราได้เลยนะผมทำลงไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ